สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Mitsubishi Triton ปี สิบสองจดสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นสีดำเลยครับ ดุดันมากครับ คันนี้พร้อมแม็ก นี่ครับ แม็กสวยๆเลยครับ เข้ากับตัวรถมากนะครับ คันนี้หล่อๆเลยครับ คันนี้ ผ่อนสบายๆนะครับ ห้าพัน ปลายๆนะครับ คันนี้ เหมือนเดิมครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์เหลือเงินกลับบ้านได้ประมาณ ห้าหมื่น เลยนะครับ คันนี้สวยๆครับ พามาชมสีเต็มร้อยนะครับ คันนี้สวยมากครับ เป็นตัว สองจุดห้า วี จี Turbo นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ สวยมากครับ คันนี้ เหมือนเดิมนะครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนครับ ดูครับ สวยๆ เงาๆ ฉ่ำๆเลยครับ คันนี้สีดำดุมากครับ เดี๋ยวพาไปดูในตัวเครื่องตัวรถนะครับ นี่ครับ ภายในสะอาดมากครับ เบาะหลังนะครับ เดี๋ยวเรามีเบาะหลังซื้อให้ใหม่เลยนะครับ เบาะคนนั่งข้างหลังครับ เดี๋ยวพาไปดูเสียงนะครับ เสียงเครื่องยนต์เครื่องยนต์ครับ ครับ สวยๆครับ มีโบ เอฟ ห้าห้า ด้วยนะครับ คันนี้มีโบ เอฟ ห้าห้า ติดมาให้ด้วยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ดูครับ เดิมครับ สวยๆแล้วครับ มีโบ เอฟ ห้าห้า มาด้วย สายซิ่งน่าจะชอบกันนะครับ สวยๆ เอาไปเลยครับ ราคาเบาๆครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โทรมาได้นะครับ สวัสดีครับ